เสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยนั่นเองนะคะ เสาร์ที่จะถึงนี้เนี่ยมีนัดอัลตราซาวด์ซึ่งเป็นอัลตราซาวด์ช่วง4เดือน จะเป็นอัลตราซาวด์ที่แบบเป็นอัลตราซาวด์ครั้งใหญ่ คือเขาก็จะเช็ค อวัยวะนะคะ ถ้าอัลตราซาวด์แบบนี้อาจจะเห็นภายในแล้วก็ภายนอกด้วยนะคะ ดูว่าปกติไหมนะคะ ซึ่งช่วงนี้น้องเขาจะ พัฒนาอวัยวะได้เยอะแล้วได้เกือบครบแล้วนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นได้เนี่ยก็จะสามารถดูได้ว่าปกติไหม แล้วแน่นอนก็คือเพศใช่ไหมเพศก็สามารถมองออกได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไปอัลตราซาวด์เสาร์นี้แน่นอนว่าต้องรู้เพศแน่นะคะ ก็เลย ตื่นเต้นไม่อยากเก็บคนเดียวนะคะ ไม่อยากคิดคนเดียวว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็เลยโพสต์ไปแล้วก็โพสต์เล่น คือให้ เพื่อนๆพี่ๆพี่น้องมาทายเล่นกันนะคะว่า จะเป็นลูกสาวหรือลูกชาย ส่วนมากทายว่าเป็นลูกสาวอะนะคะ ใครทายถูกนะออยมีของรางวัลเล็กๆน้อยๆส่งไปให้ที่บ้านด้วยนะ นะคะ ก็ลองมาเล่นทายกันขำๆสัปดาห์เสาร์เนี้ยรู้ผลนะคะ เสาร์เนี้ยรู้ผล เดี๋ยวผลออกมาเป็นยังไงออยมาอัปเดตแน่นอนนะคะ ใครทายถูก เฉพาะใต้โพสต์รูปอันนั้นนะที่ออยเขียนว่า เป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมาเล่นกันสนุกสนุกถ้าเกิดว่าใครทายถูกก็ได้รับรางวัลไปนะคะ เป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆไม่ได้แพงอะไรมากนะคะ ก็ขอบคุณที่ช่วยเชียร์กันมาตั้งแต่แรก แล้วก็ช่วยอยู่ให้กำลังใจมาแม้กระทั่งจะเป็นลูกสาวลูกชายก็มาเชียร์กัน ส่วนมากบอกว่าเป็นลูกสาวนะคะ แล้วก็มีน้องๆหลายคนที่มีวิธีทายแบบโบราณนะคะ หลายๆอย่างเลยน่าสนใจดีก็เลยเอ้ยดีอะนะคะ ทั้งแบบมือซ้ายมือขวาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มี วิธีทายกันเยอะมาก ซึ่ง วันนี้ออยก็หยิบเอาวิธีหนึ่งที่เปิดหาเจอในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็เลยอยากเอามาลองทำดูบ้าง ก็คือมันเหมือนกับการทดลองทางวิทยาศาสตร์อะ <laughs> เหมือนอิงวิทยาศาสตร์นิดๆก็คือการทดลองโดยใช้เบกกิ้งโซดากับฉี่ของตัวเองนะคะ ซึ่งก็ไป ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเบกกิ้งโซดาแบบนี้เนาะ ออยซื้อที่บิ๊กซีนะคะ ไม่ได้ซื้อเองหรอกคุณสามีเขาซื้อมาให้ ลืมถามว่าเท่าไหร่ คงไม่แพงอะไรมากนะคะ เบกกิ้งโซดาแล้วก็ถ้วยเอามาใส่เบกกิ้งโซดากับฉี่ของเรานะคะ แล้วก็มีฉี่ของเรานะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาทดสอบ ทำการทดลองไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นไงเขาบอกว่า ถ้า เราเทฉี่ลงไปใน เขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าให้ตักเบกกิ้งโซดาใช่ไหมใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะ แล้วก็เทฉี่ใส่ลงไป ถ้าฉี่เราทำปฏิกิริยากับ ผงเบกกิ้งโซดาเนี่ย แบบมีฟองเยอะๆจะได้ลูกชายแต่ถ้าเกิดว่าเทฉี่ลงไปแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลยจะได้ลูกผู้หญิงนะคะดูเหมือนแบบเฮ้ยเหมือนวิทยาศาสตร์ <laughs> ดูเหมือนเฮ้ยเกิดปฏิกิริยาเหมือนแบบออกแนววิทยาศาสตร์ก็เลยอยากลองเล่นดูนะคะลองมาทำกันดูนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่าออยขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะคะ ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์นิดนึงนะคะสักครู่ มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากนะคะมีผงเบกกิ้งโซดาถ้วยสัก2ถ้วยตอนแรกจะใช้ ถ้วยแก้วนะคะแต่ว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> เราต้องเทฉี่ลงไปในนั้นอะเดี๋ยวเราจะต้อง ทิ้งไปเลยอะก็เลยเอาเป็นพลาสติกดีกว่านะคะพลาสติกก็ได้นะเดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมอุปกรณ์ไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์นิดนึงนะคะเดี๋ยวกลับมาใหม่ มาแล้วนะคะไม่อยากจะบอกจริงๆตอนแรกอะอายเขินจริงๆก็ไปฉี่มานะคะ เก็บฉี่สดๆร้อนๆนะคะต้องไลฟ์ไงต้องสดไงจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ฉี่ตอนเช้านะคะเพราะว่าอะไรไม่ทราบเขาบอกว่าเวลาเราตรวจฉี่เวลาตั้งครรภ์ใช่ไหมก็ต้องฉี่ตอนเช้าเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาเรานอนหลับเนี่ยฮอร์โมนมันทำอะไรนะมันทำ <laughs> มันทำงานได้ดีที่สุดฉี่ตอนเช้าก็เลยมันก็ได้ผลที่สุดนะคะต้องบอกก่อนเลยนะว่าออยหาข้อมูลแล้วเนี่ยคนที่ใช้วิธีเนี้ยอ่ะ คือมีทั้งตรงแล้วก็ไม่ตรงอ่ะออยก็ไม่ได้แบบว่าจะปักใจเชื่อมากนี่คือทำได้เล่นขำๆนะ กว่าจะรู้ว่าผู้หญิงผู้ชายก็จะเป็นเสาร์นี้เลยนะคะวันนี้วันอังคารเองอ่ะมันใจร้อนก็เลยแบบ ลองดูเล่นๆขำๆนะคะอันนี้แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพราะว่าก็มีมากที่บอกว่า ทำแล้วได้ผลตรงตาม ที่ทดลองบางคนก็ได้ผลไม่ตรงตามที่ทดลองมันก็ไม่ผู้หญิงก็ผู้ชายเหรอวะ นะคะก็เอามาทำเล่นๆขำๆนะคะไม่ได้จะเชื่อมากนะแล้วก็ ผลว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยออยจะประกาศอีกทีนึงจากผลอัลตราซาวน์นะวันนี้ยังไม่ให้ประกาศผลว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะลองดูเฉยๆว่าเบกกิ้งโซดากับฉี่นะมันจะ เป็นยังไงนะคะตรงหรือเปล่า จริงๆเนี่ยเขาให้ใช้ฉี่ตอนเช้าแต่ว่าตอนเช้าเราไม่มีเวลามาไลฟ์เนาะเราฉี่ตอนนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเดี๋ยวออยลองทำอีกทีนึงว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะคะแล้วเดี๋ยวเอามาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะคะ มาทำกันเลยดีกว่า คุณนัตตี้บอกว่าทำอะไรคะน้องออยคือออยจะ ทดลองทายนะคะเพศทารกในครรภ์ด้วยการใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับ น้ำฉี่ของเรานะคะก็จะมีอันนี้ เห็นพุงไหมพุงใหญ่แล้วค่ะ ออยจะเทฉี่ของเราลงไปใน ผงเบกกิ้งโซดานะคะ ตอนนี้ออย 19 week แล้วนะ ออยทำตอน 19 week นะ ออยไม่แน่ใจว่าในเว็บไซต์เขาบอกว่า สามารถทำได้ตั้งแต่กี่ week ขึ้นไปอ่ะ แต่ตอนนี้ออย 19 week นะคะ ออยก็จะเท เห็นปะออยมองไม่เห็น ก็จะเทผงเบกกิ้งโซดานะคะ ลงไปในแก้ว 2ช้อนโต๊ะพอที่เหลือเอาไปทำอะไรกินนะคะ ตอนกลางวันนะคะ ออยโพสต์ไปในเพจ บอกว่าเรากำลังจะมาทำอะไรกัน ติดตามไลฟ์เย็นนี้นะคะ ติดตามไลฟ์เย็นนี้ หลายๆคนมีคุณเพื่อนต่ายนะคะ มาคอมเมนต์ ว่า อ๋อ ใช้เบกกิ้งโซดาใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ออยก็เลยแซวเล่นกับคุณเพื่อนว่า ใช่ เทฉี่ลงไปนะ <laughs> แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นฟองอ่ะ เราก็ยกซดได้เลย ฟองเหมือนเบียร์อะไรอย่างเงี้ย 3ช้อนเลยดีกว่าไหม มันน้อยอ่ะ <laughs> ขอ3ช้อนเลยแล้วกันนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์มาอีก บอกว่า ทำไมต้องกินด้วยคะ <laughs> เฮ้ย จริงๆมันกินไม่ได้นะคะ จริงๆมันกินไม่ได้ อ่ะ ได้3ช้อนแล้วเนาะ แล้วก็มีอายอ่ะ <laughs> อายฉี่ตัวเองอ่ะ แต่เพื่อเป็นการทดลองนะคะ ไม่เป็นไร แล้วก็อย่างที่บอกว่ายังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นฉี่ออยนะ เป็นฉี่ออยนะคะ ก็จะเทลงไปในอันนี้เนาะ ต้องเทหมดไหมเนี่ย ไม่ต้องก็ได้ปะ เทพอให้มันขึ้น ให้มันเกิน ให้ได้เป็น2เท่าของอันเนี้ย โอเคนะ เอาเทเลยนะคะ เขินฉี่ตัวเอง อ่ะ แล้วก็ดูว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ไม่ต้องคนนะ ออยเห็นในคลิปเขาทำแบบว่าไม่ต้องคนไม่ต้องอะไรอะค่ะ มองไม่เห็นอะ ถ้าแบบนี้จะเรียกว่าฟองดีไหมอะ มันก็เป็นฟองอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นฟองเยอะขนาดเหมือนเบียร์เนาะ เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าเป็นฟองขึ้นน่ะ น่าจะเป็นฟองที่ เนี่ย มันเป็นฟองอะ งั้นไม่ใช้กล้องอันนี้ละ ใช้โทรศัพท์เลย อ่ะ มา โทรศัพท์นี่จะโฟกัสดีกว่าอีกอะ เป็นฟองนะคะ เขาบอกว่าตามคำทำนายนะคะ ตามคำทายเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าฟองขึ้นเนี่ย จะได้ลูกชาย แล้วเป็นยังไงเอ่ย เป็นฟองนะคะ เหมือน มันเป็นฟองขึ้นมา เหมือนเบียร์ เวลาเราเทเบียร์ลงไปแล้วก็จะแบบว่า มีฟองขึ้นมานะคะ แบบนี้ได้ลูกชายนะคะ สรุปว่าผลการทดลองวันนี้ ได้ลูกชายนะคะ จริงก็บอกไม่รู้ เดี๋ยวต้องรอไปซาวนะ แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ confirm ยังไม่ได้ฟันธงนะว่าจะได้ลูกชายจริงๆ แต่ว่าผลการทดลองวันนี้ได้ลูกชายนะคะ พรุ่งนี้เดี๋ยวจะลองทำอีกนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาให้เก็บฉี่ตอนเช้า แต่ว่ามาเก็บฉี่ตอนเย็นเมื่อกี้นี้เองสดๆร้อนๆนะคะ พรุ่งนี้ลองทำอีกทีนึงละกัน <laughs> นะคะ ว่ามันจะเป็นฟองขึ้นแบบนี้ไหม ก็สนุกดีนะคะ ลองดูมีอีกหลายวิธีนะคะ ที่แนะนำกันเข้ามาก็คือกะหล่ำปีสีม่วงนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูแล้วกัน <laughs> มีวิธีไหนอีกก็แนะนำได้นะคะ เดี๋ยวลองให้หมดทุกวิธีเลยแล้วกันนะคะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันก็เชื่อวิธี มันก็เชื่อทั้งหมดไม่ได้หรอก คือให้แน่ให้ชัวร์ที่สุดก็คือออกมาแล้วก็ดูว่าเป็นจู่หรือเป็นจิ๋ม <laughs> แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวออยดูก่อนนะคะ มี อะไรไหม อ๋อ มีคุณเปรมศักดิ์นะคะ บอกว่าลูกชายชัวร์แน่นอน ถ้าใครเคยทำแล้วนะ ได้ผลเป็นยังไง ฟองเยอะขนาดนี้ไหม แล้วได้ลูกสาวหรือลูกชาย ของออยผลออกมาเป็นได้ลูกชายนะคะ มันมีฟองแล้วมันก็มีฟองขึ้นตลอดเวลาอย่างเงี้ย นะคะ ตามที่เขาตามผลแล้วเขาทายว่าเป็นลูกชายไงนะ <laughs> ก็ลองดูเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองทำอีก มีวิธีไหนอย่างกะหล่ำปีสีม่วง เดี๋ยวออยลองเตรียมอุปกรณ์แล้วก็มาลองทำดูนะคะ แล้วก็มีวิธีแบบโบราณหรือวิธีอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรยังไง ก็ลองแนะนำกันมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ที่มารับชมไลฟ์ของออยนะคะ อาจจะดูไร้สาระไปนิดนึงนะ เอาฉี่มาเทให้ดูอย่างเงี้ย นะ ก็ตามสัญญากับคุณเพื่อนต่ายนะคะ มันในเมื่อมีฟองมันก็ยกซดเลยนะคะ ไม่เอา นะ โอเค ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยว ผลซาวสัปดาห์นี้ในวันเสาร์นี้ออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวออยจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ในวีคที่18 19 20 อาการเป็นยังไงก็จะอัปเดตต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ เชียร์กันมาตลอด <laughs> แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ออยมีช่องใน YouTube นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบดูไลฟ์ก็ กดไลค์เพจไว้ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ